วันนี้เป็นวันแม่นะครับ ทางครอบครัวยายขำนะครับ วันนี้ก็เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้บรรดาลูกหลานนะครับ ในวันแม่ในปี 2568 ปีนี้ นำโดยพี่อ้ายสำด้วยนะครับ พี่อ้ายสำ พี่อ้ายสำใหญ่สุด อันนี้หลานนะครับ อันนี้หลาน หลานปู
เอามือใส่แล้วก็ใส่ ใส่ ใส่พวงมาลงมา
ผู้ใดสิเว้า เป็นตัวแทนเว้า อันนี้เสี่ยนะครับ เสี่ยปูนะครับ ผู้ที่ร่ำรวยนะครับ ในธุรกิจการงานก็
สาธุ
อ๋อ ขอเมียสองคน อ๋อ เมียสองคน อ๋อ ยายก็เก็บเงินแล้วนะครับ ตอนนี้เอาไปใส่ถุงน้อยแล้ว อ๋อ เอาไปซื้อเลขนะ
แม่ก็มาแล้วโตกลาเลย แม่ใส่มาแม่ลูก เอาไว้พร
จบหัวคนละ แห้งๆ แห้งๆ ยาย เค้ก เค้ก โอ้ย เป่าม่น โอ้โห มีใบแดงนี่เป่านานเลย ใบแดงนี่เป่านานนะครับ ถ้าใบม่วงนี่ยิ่งจะนานนะ ถ้าใบม่วงนะ ฮะ
เดี๋ยวไปธุรกิจก่อน เดี๋ยวมันออกด้วยก่อน เดี๋ยวมันหายอีก
อ๋อ โอ้ย อ๋อ ไม่จบง่ายละ มา เอาหลาน หลาน หลาน หลาน
เข้าไปลูก เข้าไป
เอาหลานมาก่อน มา หลานเมฆ อันนี้ก็ ม.สารคามนะครับ ใกล้แล้ว ใกล้จะสำเร็จการศึกษาแล้ว มาขอพรคุณยาย ขอพรนะครับ ขอพรจากคุณยาย ฮะ อ้าว
เขามาแม่
ไป ต่อไป
ไอ้ลูกชายเข้าไปแม่ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว คือกัน เรียบร้อยแล้ว
อันนี้ก็ขออาจารย์สามระดับ 9 ไวๆ นะครับ คุณครูรถนะครับ ให้ 3 9 เด้อ แม่เด้อ เลื่อนขั้นเร็วๆ
สาธุ หอมแก้มจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
ยิ้มหวานเลย
ต่อมา
มาเจ๊จะว่านี่มาเร็วลูก แรง เรียบร้อยแล้ว ไป
อันนี้เขยนะครับอันนี้เขย นี่เขยนะครับเขยสุขครับชื่อสุขครับนี่อันนี้ก็ขอให้ผลผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นหอมนะครับไม่ว่าจะเป็นมันนะครับ ข้าวนะครับข้าวโพดนะครับแล้วก็วัวนะครับขอให้รุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมนะครับ นะครับนี่เจริญรุ่งเรือง นะธุรกิจ นะครับ ต่อมาก็เป็น ลูกชายล่านะครับ เป็น นาก้านนะครับนาก้านอันนี้ก็เจ้าของธุรกิจทุเรียนนะครับตอนนี้นะครับคาดว่าน่าจะได้ <laughs> ผลผลิตเร็วๆนี้นะครับทุเรียนก็ขอให้ได้มีคู่ครองเร็วๆให้มีคู่ครองเร็วๆ ให้เจอแต่ของใหญ่ๆ
มาหอมก่อนหอมก่อน
เอาหอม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 
โอ้เอียงอาย
โอ้ยมา โอ้เสกคาถาให้เลย
เสกคาถา
เสกคาถาให้เลยเอาพ่อเจ้าของใหญ่ๆเดิน <laughs> อันนี้ก็มีบ่อปลานะครับ2 บ่อมีที่อยู่ประมาณ เกือบ10 ไร่นะครับคนนี้ครับ นี่ครับ แล้ว
ต่อไป
ต่อไปก็เป็น พี่สาวคนโตนะครับ พี่สาวคนโต พี่สาวคนโต นี่พี่สาวคนโต เนี่ย ให้พรให้พรให้พร อันนี้ก็ขอให้ ธุรกิจ กุ้งนะครับบ่อกุ้งนะครับ <laughs> ร่ำรวยร่ำรวยให้กุ้ง น้ำมานี่อย่าให้กุ้งหนีนะครับ <laughs> แล้วก็อะไรนะไม้ยูคาลิปตัสก็ขอให้โตเร็วๆนะครับโตเร็วๆโตวันโตคืนแล้วก็อย่าไปเหยียบไอ้มันแก้วของลูกชายนะตอนนี้กำลังปลูกมันแก้วอยู่นะครับ
ไปแม่หน่อยไป
มา อันนี้ก็ปริศนานะครับ ปริศนา ปริศนาปริศนา ยายจะว่ายังไง นะ <laughs> เฮ้ยเอายังไงยายจะว่ายังไงยายบอก โอ้ ฮะ เอาให้พรให้พรให้พร เรือล่มในหนองทองจะไปไหนนะยายเนาะ <laughs> อ้าวต่อมาต่อมาเหลือใครเหลือใคร
เจ้าเหรอเจ้าเหรอคนพูดเหรอ
ฮะ เอาเลยเลย
มานี่มานี่เลยไปเลย
เอา จับฝั่งนี้
ไปเลย ไปเลยแท็กคู่เลยไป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  ตรงไหนตรงไหน
เรียกเนี่ยเรียกนี่มาเรียกเรียก
ตรงไหนนี่ตรงไหน
ไม่มันอัด
อ๋อ โอ้ยตอนนี้เขามาทีละคน ตอนนี้มาสองคนเลย โอ้แม่ ตอนนี้มาสองเลยอ้าวโอเคโอเค ถ่ายรูป YouTube ถ่ายรูป YouTube ทุกอย่างเด้อ เอ้ย
มีความสุขความเจริญเด้อผู้บาอาจารย์รักสมรักษา
โอ้
หลายๆแม่เอ้ย
โอ้ย
หายาก
อ้าว
ที่ได้เมียเด้อบาทนี่เด้อ
อ้าว ตอนนี้อะไรหวานหวานก็เผาๆเด้ออะไรหวานหวาน
เอาอีกบ่ล่ะเอาอีกบ่
เอาไปแล้วเอานักแก้วนักแก้วมา
เอาอีกบ่
นักแก้วมานักแก้วมา
พ่อจะบอก
แม่เอ้ย
กลับแล้วนะครับ อันนี้ลาแล้วครับในลาแล้วล่ำล่านะล่ำล่าแน่
ล่ำไหนบ้างเนี่ย
เมื่อเอื้อนั่นเขาไปกินไข่
<laughs> มองไดเขาก็บ่ต้อนรับเราแล้ว
ว่าเขาว่าเขาว่าเขาแค่
ฮะ
เขาก็ต้อนรับเลย
เออ
ไปแต่เขาคนนอก ว่านะ
ดอกชอบของยายนะจ๊ะ
งามเป็นแบนเลยงามเลยครับเนี่ย งามเลยนะครับวันแม่แห่งชาตินะครับ นะครับ ปีนี้ก็ 93 นะครับ 93 แล้ว 93 ก็ขอทุกท่านนะครับ ที่เป็นแม่นะครับ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ นะครับ ขอบคุณครับ